ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Military สยามวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบสมัยใหม่ที่น่าหลงใหลที่สุด นั่นคือ Yakovlev วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ โดยเฉพาะเวอร์ชันอัปเกรดปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินลำนี้มีตำแหน่งที่โดดเด่นในวงการการบินทางทหาร เพราะมันไม่ใช่แค่เครื่องบินโจมตีเบาเท่านั้น แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มฝึกนักบินขั้นสูงที่สามารถเตรียมนักบินให้พร้อมสำหรับการขับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สี่ และ ห้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาลองเจาะลึกไปทีละด้านตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะระบบความปลอดภัยจุดขายเฉพาะตัวราคา และสรุปว่าทำไม วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ ถึงยังคงเป็นที่จับตามองในตลาดการป้องกันประเทศทั่วโลก เริ่มจากภายนอกยักษ์ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแต่แข็งแกร่ง โครงสร้างของลำตัวถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานที่หนัก ทั้งผ่านกิจการรบและการฝึกที่เข้มข้น เครื่องยนต์แบบคู่ช่วยให้เกิดความสมดุลและความปลอดภัยหากเครื่องยนต์ขัดข้อง ปีกติดตั้งในระดับกลางพร้อมรูปร่างอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัยทำให้เครื่องบินเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้มีการใช้วัสดุลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์และปรับปรุงพื้นผิวเพื่อลดการตรวจจับ นอกจากนี้ยังมีจุดติดตั้งอาวุธหลายตำแหน่งใต้ปีก สามารถบรรทุกทั้งจรวดอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีและท่ออดจรวดขนาดกระทัดรัดยังช่วยให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติการจากรันเวย์สั้นได้ เหมาะกับการใช้งานในสภาพสนามบินที่หลากหลาย ภายในห้องนักบิน วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น ห้องนักบินเป็นแบบ Glass Cockpit ติดตั้งจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันสีขนาดใหญ่ พร้อม เอช ยู ดี หรือ Head Up Display และระบบ Avionics รุ่นใหม่การจัดวางอุปกรณ์ควบคุมถูกออกแบบให้เลียนแบบเครื่องบินขับไล่ชั้นสูงอย่าง เอส ยู ห้าสิบเจ็ด หรือ เอ็ม ไอ จี สามสิบห้า เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับนักบิน ระบบควบคุม Hand on Throttle and Stick หรือ เอช โอ ที เอ เอส ช่วยให้นักบินสั่งงานได้โดยไม่ต้องละมือออกจากคันบังคับ อีกทั้งยังรองรับการใช้งานร่วมกับ Helmet Mount Display ที่แสดงข้อมูลสำคัญและเป้าหมายตรงกับสายตานักบิน ห้องนักบินมีการกดดันอากาศเพื่อความสบายในการบินนานๆ และติดตั้งเก้าอี้ดีดตัวมาตรฐานใหม่เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ในด้านสมรรถนะ วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ จัดว่าโดดเด่นขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ เอ ไอ สองร้อยยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สองเครื่องแต่ละเครื่องให้แรงขับประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม ทำความเร็วสูงสุดได้ใกล้แมท ศูนย์จุดเก้าสาม หรือเกือบเสียงแตกรัศมีการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถบินไกลได้มากกว่า สองพัน กิโลเมตร เมื่อใช้น้ำมันเชื้อเพลิงภายนอก ตัวเครื่องสามารถทนแรง G ได้ถึง แปด จี ทำให้นักบินฝึกซ้อมการบินเชิงยุทธวิธีได้อย่างสมจริง ด้านอาวุธ วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ บรรทุกได้มากถึง สามพัน กิโลกรัม บนจุดติดตั้ง เก้า ตำแหน่งรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังอัปเกรดระบบเรดาร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้รองรับภารกิจที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยก็เป็นจุดแข็งที่สำคัญ เครื่องยนต์คู่ให้ความมั่นใจในกรณีเกิดความขัดข้อง เก้าอี้ดีดตัวจากซีเวดด้ารองรับการดีดตัวแบบ Zero Zero ซึ่งปลอดภัยแม้ที่ความสูงและความเร็วสูง กระจกห้องนักบินถูกเสริมความแข็งแรงเพื่อป้องกันการชนกับนกหรือสะเก็ด ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire มีความซับซ้อนหลายระดับเพื่อป้องกันการสูญเสียการควบคุม นอกจากนี้ยังมีโหมดจำลองการบินในอวิโอนิกที่สามารถเลียนแบบการควบคุมของเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆทำให้นักบินได้รับการฝึกที่สมจริงโดยไม่ต้องเสี่ยง จุดขายที่ทำให้ วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ โดดเด่น คือความอเนกประสงค์เพราะมันทำหน้าที่ได้ทั้งเครื่องบินฝึกขั้นสูงและเครื่องบินโจมตีเบา ในลำเดียวกันทำให้ประเทศที่จัดหามีต้นทุนที่คุ้มค่า อีกทั้งยังมีระบบจำลองที่สามารถเลียนแบบการบินของเครื่องบินรบรุ่นใหม่ได้อย่างสมจริง ทำให้ วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นเหมือนสะพานเชื่อมสู่เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ สี่ และ ห้า นอกจากนี้ยังมีต้นทุนการปฏิบัติการต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบขนาดใหญ่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังสามารถติดตั้งเรดาร์สมัยใหม่ พออดตรวจจับเป้าหมายและใช้อาวุธนำวิถีอัจฉริยะทำให้มีศักยภาพในสนามรบจริงไม่แพ้ใคร เรื่องราคา วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ จัดอยู่ในหมวดที่คุ้มค่ามากราคาต่อเครื่องอยู่ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการติดตั้งและระบบที่เลือก ซึ่งถือกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบแนวหน้าอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ที่มีราคามากกว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ขึ้นไปความคุ้มค่าและต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำ ทำให้หลายประเทศในเอเชียแอฟริกาและลาตินอเมริกาสนใจจัดหาเข้าประจำการ สรุปแล้ว วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ Fighter Jet สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงเครื่องบินฝึก แต่คือเครื่องบินรบเบาอเนกประสงค์ที่ผสานความทันสมัย ความปลอดภัยความคุ้มค่าและความอเนกประสงค์เข้าด้วยกัน ดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งห้องนักบินที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่น่าเชื่อถือและระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ทรงคุณค่าในการฝึกนักบินและปฏิบัติภารกิจรบเบาสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินต้นทุนต่ำแต่ได้คุณภาพสูง วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ ยังคงเป็นคำตอบที่ชาญฉลาด ขอบคุณที่ติดตามรับชมรีวิวนี้จาก The Military สยาม หากคุณชื่นชอบการเจาะลึก วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ Fighter Jet สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและรอชมวิดีโอรีวิวเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจอีกมากมาย